โอ๊ยร้องอยู่นั่นแหละฉันเบื่อจะเลี้ยงเธอละอยู่ตรงนี้แหละก็มีคนมาเอารำคาญร้องอยู่นั่นแหละ
มาวันนี้เราไปเก็บผลไม้กันไหม ผลไม้หลังสวน เฮ้ย ว่า น้องหมานี่นาแล้วนี่ของใครเนี่ย อุ๊ยน่ารักจังเลยอะ เฮ้ยหมาฟรี ว่าเขาแจกหมาฟรีอะเราเอาไปเลี้ยงไหม ไปเอาไปเลี้ยงมาใส่ตะกร้าไม่ต้องไปเก็บแล้วผลไม้อะ เก็บหมาแทนไป โอ้ยหนาวจังเลย
หนาวเหรอแก้ว
หนาวมากใช่ไหม
นี่พี่เอาเสื้อมาให้เอาคลุมไว้นะให้เอาคลุมไว้นะ หนาวใครใช้มายืนตากแดดเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกไปเข้าร่ม
พี่ใหม่ใจดีที่สุดเลย
จ้าไป แก้วดูสิพี่มีหมาตั้งหนึ่งตัวน่ารักมาก
โอ้โห หนึ่งตัวเลยเหรอ
อืมพี่ซื้อมาใหม่
แต่หนูมีสองแต่หนูมีสอง
ใหม่ เอิม เอิม มีสองตัวเยอะกว่า
ที่บ้านก็มีเยอะเลยนะ
จ้าตามสบาย ไปดีกว่า มา
พี่ใหม่
พี่ใหม่จะพาไปเดินเล่น
แกได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ย อะไรเนี่ยธันวามาดูสิ มาขอดูใบหน่อย หมาฟรี
เฮ้ยหมาฟรีเหรอเนี่ย
ทำไมของมาทิ้งไว้ข้างถังขยะแบบเนี้ย
เออจริงน่ารักด้วยอ่ะ
อืมเหม็นมากเลยเกลลี่งั้นเราเอาไปอาบน้ำที่บ้านไหม
หนูว่า เออไปเอาไปเลี้ยงเลย
ไปวาอุ้มดีๆนะใจร้ายจังเอาหมามาทิ้งได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยพี่ออกยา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 
เฮ้ยโยก โยก
ขายขาย
อะไรอะขายเท่าไหร่
เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ขายเท่าไหร่
ไม่ได้มีราคาเน้นประมูลเอา
โอ้โห
ไหนมีใครใครมาเพิ่มอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวประมูลเอา
มา
เริ่มต้นห้าสิบอ่ะเริ่มต้นห้าสิบร้อยหนึ่งเกลร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
สองร้อย
สองร้อยสองร้อยสองร้อยหนึ่งบาทสองร้อยหนึ่งบาท
สองร้อยหนึ่งบาท
สองร้อยห้าบาท
สองร้อยห้าบาทสองร้อยห้าบาท
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบเอ็ด
เฮ
ส้องร้อยเจ็ดสิบ
ย สองร้อยเจ็ดสิบอ่ะ อะไรเดี๋ยวไหม
มาประมูลอะไรกัน
กูนี่ไง
ไอ้ปืนไง
โรงเรียนเขาห้ามเอาสินค้าข้างนอกมาซื้อขายในโรงเรียน
นี่มันไม่ใช่สินค้า
ใช่
ถ้าเราไม่พูดก็ไม่มีใครรู้
มันคือปืนฉีดน้ำ
แต่ผมจะพูดไง
แล้วจะพูดทำไม
จะไปบอกคุณน้ำเหนือไง
เออ
บอกครับ
มาตอนนี้
เอ้ยน้ำหนึ่งไง
ครูน้ำหนึ่ง
ประมูลที่ ร้อยหกสิบเอ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ได้เดี๋ยวรู้กัน
ร้อยเจ็ดสิบเอา
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดเอ็ดเอา
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเอา
สองร้อย
สองร้อยเอา
สองร้อยหนึ่งบาท
ห้าร้อย
สองร้อยห้าร้อยห้าร้อยครั้งที่หนึ่ง
ห้าร้อยหนึ่งบาท
ห้าร้อยหนึ่งห้าร้อยหนึ่งห้าร้อยหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
พันสอง
ห้าร้อยสองห้าร้อยสองครั้งที่หนึ่ง
พันหนึ่ง
พันหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
นี่
พันหนึ่งบาท
พวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ย
พันหนึ่งพันหนึ่ง อุ้ย
ฮะนายก
ไม่มีอะไรครับ
เธอเอาปืนมาขายในโรงเรียนเหรอ
ใช่ครูอย่ามาปืนมา
ปืนอะไร
ปืนได้หยกปืนหยกเอาปืนมาขายผมไม่รู้ไม่
ปืนอะไร
ปืนมาขายเหรอ
เกี่ยว ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มามากฎของโรงเรียนห้ามขายของในโรงเรียน
ได้แล้วเห็นไหม
ผมเตือนมาแล้ว
มา
บอกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวครูเดี๋ยวก่อน
ครูมันไม่ฟังผม
ไม่ต้อง
ไม่ก่อนที่ผมจะให้ พวกมาเนี่ยมานี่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 
ไม่ต้องเรื่องมากเอามาเร็วๆนายก
อะไร
แหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ที่เมื่อกี้ประมูลเป็นพันเลยนะโอ้
ไป
ไม่รู้ไม่รู้ เดี๋ยวครูดูหน่อยดิ
แหม
ไม่ต้อง
ธุรกิจกูเสียหมดเล
ฉันจะยึดยึดอย่างเดียว
ย
ทีหลังห้ามเอามา หยุด ไม่อยู่กันอีก
อะไรครู
ไปเข้าห้องเรียน
อะ
เข้าห้องเรียน
ผมมาบอกครูครูต้องให้คะแนน